แล้วผมต้องปล่อย โอ้ มันระเบิดเลย ผมนึกว่ามันจะมี cooldown แบบนิดนึงอ่ะ โอเค อ้าว มันระเบิด what the มันระเบิดโดนผมด้วยเหรอ ไอ้ระเบิดโง่นั่นน่ะ โอเค โอ้โห รัศมีโง่ๆขนาดนี้ยังโดนอีกเหรอ โอเค เอาใหม่แล้วกัน อ่ะใช่ กูโง่ อันเนี้ย กูโง่เลย ไม่ใช่โดนัทหรือระเบิด กูเองครับท่านผู้ชม นะฮะ ไป What the fuck คนเหี้ยอะไรจะโดนที่เดิมซ้ำๆขนาดนั้นวะ ผมว่าน่าจะไม่เกิน5ระเบิดเขาไอโดนัทส้นตีน ผมว่าไม่เกิน5ระเบิด โดนัทส้นตีนเนี่ยต้องตายแน่ๆ แต่กูเนี่ยตายเกิน What the fuck คือเหี้ยอะไรเนี่ย คนที่แม่งต้องโดนที่เดิมซ้ำๆอ่ะ แม่งแบบ โง่เจ็บแต่ไม่จำอ่ะ เข้าใจปะ ไอ้เชี่ย
1 hour later.
ฉันเบื่อเกมยิงกันเลือดสาดมาพอสมควรแล้ว วันนี้ฉันขอเล่นเกมที่มันน่ารักน่ารักหน่อยแล้วกันให้เหมาะสำหรับฉันนะ <laughs> กับเจ้าตัวเกม Dadish2 นั่นเองนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะฮะ เข้าสู่เกม Dadish2 นะ เป็นเกมที่ผมคิดว่าชื่อเกมน่าจะแสลงมาจากคำว่า Radish ที่มันเป็นผักชนิดหนึ่งนะฮะตัวนี้ โอ้ โอ้เสียงอะไรอ่ะ โอ้ โอ้ ไปด้วย โอเค ตอนนี้ โอ้โอ้ฉันพูดมาจากดิน โอ้ เดินซ้ายเดินขวา ยังไง ดุยดุยฉันโดดได้ ฉันโดดได้ โอเค กูทำเป็นตั้งแต่ยังไม่สอน <laughs> double jump ฉันสามารถกระโดดได้2ครั้ง โอเค เอ้ย ใครอะ What you doing here? มาทำอะไรตรงนี้ We come to visit you at work you at work ผมขออนุญาตไม่อ่าน แล้วก็ไม่แปลแล้วกัน เพราะว่าผมกลัวแปลผิด แล้วผมก็กลัวอ่านผิด แล้วผมอายนะis อ๋อโอเค ไปเร็วๆเลยแล้วกัน <laughs> ขออนุญาตไม่อ่านแล้วก็ไม่แปลอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับพวกนี้นะ เพราะว่าฉันกลัวผิดและฉันอายนะ โอเค อ๋อนี่ อ๋อ ข้างล่างเป็นหนาม โอเค โอเค ฉันว่าฉันน่าจะผ่านได้สบายๆนะด่านแรกเนี่ย ฮะ อ๋อ อันนี้เป็นจุดจบสินะ อ่าฮะ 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 ใครอ่านก็อ่านไปนะผมไม่อ่าน <laughs> นะ โอเค ผมเดาว่าจุดจบของด่านคือต้องมาหาตัวนี้นะครับ ไอตัวพวกหัวไชเท้าทั้งหลายเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนด่านไป เอ้ย ข้างล่างมีตัว ข้างบนมีกุญแจด้วย แต่ว่า ขอไปก่อนแล้วกัน เอ้ย เดี๋ยว ผมว่ามันน่าจะเหยียบเหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนมาริโอหรือเปล่า เดี๋ยวขอลงไปก่อน เดี๋ยวขอ ลองลงไปเหยียบ ลงไปเหยียบ อ๋อ what the fuck man โอเค ไหนลองสิ อ๋อ โอเค เรียนรู้เฉยๆ <laughs> ว่ามันเหยียบไม่ได้ โอเค จะไม่เหยียบก็ได้ ตี โอเค ข้างบน เอ้ย ข้างบนมีดาว น่าจะเก็บเพื่อแบบว่า อะไรสักอย่าง แต่ผมไม่รู้เหมือนกัน เนี่ย ไอ้ กูลืมดูว่ากงจักรมันวิ่งมา โอเค ดึง ขอชั้น2เลยกัน ขอ2ชั้น โอเคดอยดอยอ๋อไม่ครั้งนี้ไม่ลืม โอเคกุญแจไว้ก่อนขอขึ้นไปเก็บข้างบนก่อนน่าจะเป็นเหมือนพวก เขาเรียกว่า achievement หรือเปล่าตามด่านคือด่านนั้นไม่จำเป็นต้องเก็บดาวก็ได้ถือว่าก็ผ่านเหมือนกันแต่ว่าคือเก็บมันก็เท่อะไรอย่างงี้เนาะแต่ฉันขอไม่เก็บแล้วกันถ้ามันไม่เจอน่ะ โอเคถ้ามันยากเกินไปฉันจะไม่เก็บเพราะมันจะเสียเวลาคลิปมากโอเค อย่างที่ผมคิดไว้เลยนะฮะตัวนี้นะฮะ Why do you have buzzsaw at your อ๋อ กูอ่านไม่ทันแล้วกูไปแล้ว <laughs> กูยิ่งอ่านจะช้าอยู่ โอเคไปปิ้ว โอเคตอนนี้ก็ มาอยู่กับด่านที่เท่าไหร่ไม่รู้ด่านที่3มั้งนะมีคอมพิวเตอร์แล้วก็มีรูปดุยดุยดุยมันน่ารักนะมันน่ารักมากเลยท่านผู้ชมดูสิโอ้โห โอเคอ๋อกดปุ่มแดงเพื่อทำลายตัวนี้นะครับ เปิดประตูขวาต้องกด2ปุ่มแน่เลยมีกล่องให้อันนึงแล้วก็นี่โอ้ easy so easy อ๋อฮะ โอเคตัวนี้ก็ หวังว่ากดตัวนี้อ๋อมันต้องแบบ2ปุ่มแน่เลยมันมีกล่องข้างบนซ้ายนะครับ ขอไปเลยแล้วกันนะครับพี่ขอเลยนะกันนะฮะ พี่ขอเลยแล้วกันนะฮะโอเคเลื่อนกล่องมาเหยียบปุ่มนะ ใช่ไหมนี่แหละ so easy นี่แหละครับแล้วก็โอ้ยโอ้มีดาวให้เก็บเดี๋ยวมันเก็บยังไงเนี่ยเอ้ยยังไม่ถึงอ่ะโอเค so easy so easy อ๋อฮะเลื่อนกล่องอ๋อเลื่อนได้ฮะกล่องที่เป็นปุ่มอย่างนี้ก็สามารถเลื่อนได้เหมือนกัน โอเค how does you อ๋อกูไม่อ่านก็ได้ <laughs> โอเค รีบๆไปเลยรีบๆไปเลยพูดมากโอ้โห อ่าฮะ โอเคด่านที่4อุ้ยอะไรวะตอบ เป็นลูกล้อโดนัทเหรอนี่ล่ะ เรียนรู้และจดจำเป็นไง เป็นไงเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวโอเคผมต้องกลับนี่แหละครับกลับไปกลับสู่ความเวิ้งว่า what the โอเคใจเย็นใจเย็นเล่นใหม่ผมยังไม่ชินกับโดนัท <laughs> เท่าไหร่โอเค อ่าฮะยังไงโอเคกลับมางี้ปุ๊บเรากลับไปงี้เราขึ้นได้แล้วเราก็โดดเข้าชั้นกลางนะครับแล้วก็ what the fuck กูดูแต่โดนัทกูไม่ได้ดูกงจักร โอเค โดนัทตรงนี้โดดข้ามมาเอ้ยโอเคเรา โอ้ก็ เกือบโดนแล้วไงโอเคโอเคกงจักรมันวิ่งไม่เท่ากันโอเคเราไปได้โอเคโอเคฮะตรงนี้มีรอยดึงดึงดึง ดึง ฮะ อึ๊บเอ้ยช่าไม่ถึง ฮึบ อึ๊บโอเคตรงนี้ double jump ได้โอเค ฝั่งซ้ายน่าจะเป็นดาวนะครับแต่ผมไม่อยากเก็บนะฮะ ปล่อยมันไปดาวอะนะฮะเรารีบไปกันด่านต่อไปดีกว่า เพื่อความสนุกและความมันRadish Dadish <laughs> นะเกม Dadish ผมพูด Radish ตลอดเลย โอเคนะ กูก็นึกก็ว่ายน้ำเกมจะมีแบบว่ายน้ำให้เล่น โอเคตรงนี้ฮะ รู้แล้ว มันต้องให้เหยียบขึ้นไปแล้วฝั่งนี้จะโอเค เหยียบฝั่งนี้ใช่ไหม และโอ้ข้างล่างมีดาวด้วยนะ แล้วกูจะไปไงต่อฮัลโหล <laughs> ต้องรีใหม่สินะ <laughs> คือถ้าเหยียบมันจนนานเกินไปก็จะไปไม่ได้ใช่ไหม โอเคไม่เป็นไรโอเคเดินมาเจ้าแฮมเบอร์เกอร์ มาโอเค ฉันจำได้ว่ามันมีดาวอยู่ข้างล่างอ่ะฉันจะขอลงไปก่อนละกัน ฮะ ยังไงต่อโอเคแล้วขอไปดูข้างบนก่อนละกันนะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อ๋อขึ้นอย่างนี้นี่เองแล้วก็เป็นฉากจบสินะโอเค ฉันกลับไปก่อนแล้วกัน <laughs> โอเคฉันมาถึงฉากจบได้แบบสบายๆนะครับดีดีดี ดีดี ฉันขอไปเก็บดาวก่อนแล้วกัน ฮะโอ้มีขึ้นมีระบบนี้ด้วย และยังไงต่อ แล้วกูจะขึ้นยังไงในเมื่อกูถีบอันนั้นลงไป <laughs> ขึ้นไปสุดขนาดนั้นกูขึ้นไม่ได้ <laughs> ต้องรีใหม่นะสรุปแล้วต้องรีใหม่ โอเครีใหม่โอ้โห โอเค เกิดขึ้นมาใหม่แล้วเจ้าตัวหน่อแรดิส ฮะ แฮมเบอร์เกอร์หัวหนามตัวนี้ไม่ได้แดกแค่หรอกฉันเรียนรู้มาแล้วตั้งแต่ด่านแรกนะโอเคเก็บขึ้นมาก่อนเลย ดาวน้อย ฮะต้องมาเหยียบฝั่งนู้นเพื่อให้ฝั่งนี้ขึ้นสูงขึ้นเป็นไงเป็นไงอันนี้ขึ้นสูงขึ้นอึ๊บ ฮึบฮึบโอ้ไม่นะ โอเคฉันประมาทเกินไป ตรงนี้ได้นะฮะ โอเคเอ้ยสูงไปเปล่า โอเคได้อยู่ฮึบ เดี๋ยวมันสูงเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แต่ถ้าสูง นี่ไงกำลังจะพูดเลยถ้าสูงเกินไปมันจะโดดไม่ได้ ต้องรีใหม่แกโอ้ย เครียด FDROF เครียด โอเคมาเอาใหม่เจ้าแฮมเบอร์เกอร์หัวหนามออกไปซะ ฉันไม่สนใจแกหรอกว่าแกจะมาทำอะไรตรงนี้แต่ว่าฉันจะไปนะฉันเป็น หัวหน้าของแรดิสนะฉันชื่อว่าแดดดิสนะมาเพื่อปกป้องพวกเจ้าแล้วโอเค โอเคอย่าขึ้นเยอะอย่าขึ้นเยอะโอเคตรงนี้น่าจะได้โอเคพอโอเคตอนนี้ก็ผ่านฉลุยฉุยฉุยแฉะนะฮะมา โอ้โห อ่าฮะไม่ต้องคุยกันไม่ต้องคุยกันฉันไม่อยากคุยกับแกแกไปทางไหนก็ไปไป โอเคฉันจะไปด่านต่อไปแล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่าด่านที่เท่าไหร่ <laughs> เล่นแต่จำไม่ได้ว่าด่านที่ไหร่โอเคตรงนี้คืออุ้ยโอ้ อ๋อฮะไอตัวนี้คือโดนแล้วก็จะซุดลงไปใช่ไหม ก็เป็นเหมือนเกมทั่วไปที่ฉันเคยเล่นมาสมัยก่อน ฮะข้างบนมีหนามฉันจำได้ โอ้ดาวโอ้ ต้องห้ามเหยียบอันขวานี่ถึงจะได้ดาวโอเคโอเคเราขอดิ้นรนหน่อยแล้วกันเพราะว่า มันไม่น่าจะเก็บยากขนาดนั้นนะฮะ ในเมื่อมันเก็บไม่ยากเราก็ขอหน่อยแล้วกัน โอเคลงไป ตรงนี้ก็ระวังกงจักรให้ดี กงจักรเห็นกงจักรเป็นดอกบัวมันแล้วเอ้ยต้องเหยียบห้ามเหยียบขวางเรากงจักรนี่ไงฉันจำได้ หัวสมองฉันน่ะเป็นไงแก ลงมาเก็บดาวได้แล้วเป็นไงล่ะครับผม แล้วก็กุญแจเปิดตรงนี้สินะ แล้วก็โอ้ยโหมีไฟด้วย โอ้มันก็เป็น เทคนิคอ่อนๆนะเอ้ยโอ้ย โอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อนอ๋อฮะต้องเอากล่องข้างบนเนี้ย เลื่อนลงมาปิดไฟอย่างแน่นอน นี่ไง แล้วก็เอากล่องเนี้ยไปยัดอยู่ตรงรูนั้น นี่ไง แล้วก็กลับขึ้นไป นี่ ผ่านแล้ว โอ้โห ได้น้องแรดิสเหลืองมาด้วยนะฮะ เป็นพวกกัน โอเค อย่าพูดมาก ฉันจะไปต่อด่านต่อไปอย่างรีบเร่งนะ ฉันไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะกี่นาที แต่ว่าฉันก็จะเล่นมันอย่างสนุกสนานอ๋อฮะนี่คืออะไร ไหปลาร้าอุ้ยอุ้ย โอ้ what the heck โอเค โอ้ what the โอ้ยตรงนี้มีดาวเหรอ โอ้ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย what the โอ้ย what the fuck อะไรวะเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวขอขึ้นไปใหม่ ฉันรู้แล้วว่าแกน่ะ ทางเดี๋ยวโอเค ไปอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็ขึ้นข้างบนใช่ไหมแล้วก็อย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ทึบตรงนี้ โอเค แล้วก็ไปตรงนี้ได้เลย แล้วก็ปุ๊บ ฟึบ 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 นี่ไง ง่ายง่ายง่ายๆ อ่ะเดี๋ยว เอ้า แล้วกูลืมเก็บดาว เวนเอ้ย เมื่อกี้เห็นดาวแต่ลืมเก็บ <laughs> มัวแต่ตื่นเต้นไก่ไห่แม่นาคไหปลาร้านี้ โอ้โห ลืมเก็บดาว ไม่เป็นไร ถือว่าเราสนุกสนุกกันไป โอเคด่านต่อไปนะไหปลาร้าเหมือนเดิม ขอไปเลยแล้วกัน โอ้ นี่ โอ้ ใครจะไปรู้ว่ามึงหมุนน่ะ What the fuck หมุน 360 องศาอย่างนี้เลยเหรอ โอเค เราต้อง อุ้ย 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 เล่นยากเหมือนอุ้ย ยากอะเนี่ย มันแบบ what the fuck โหโคตรยากเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ โอเค ไปต่อยังไงฮะ โอเค โอเค โอ้ เราสามารถโดดได้นะ แค่อย่าให้โดนหนามเท่านั้นแหละ โอเค ข้างล่างเป็นน้ำ เราเรียนรู้ไปแล้ว ตั้งแต่ด่านที่2ที่3ว่าห้ามโดนน้ำ แล้วจะไปไงต่อ ตรงนี้สินะ โอเค เฮ้ย ตรงนี้เป็นดาว เอ้า เอ้า แล้วผมต้องไปยังไงต่อ เดี๋ยว สู้ตัวนี้เป็นไม้ แล้วไอตัวยิงข้างล่างก็ยิงเก็บดาวอย่างเดียวอ่ะ มันจะยิงยังไงอ่ะ โอเค ผมขึ้นไม่ได้ ก็ต้องมีทางเดียวสินะ โอเค ผมขอดูก่อนนะ ผมไม่เข้าใจเทคนิคของด่านนี้ ต้องลงอันนี้สินะ ผมจะลองยิงผ่านไม้ดูแล้วกันว่า โอ้ได้ มึง logic อะไรวะเนี่ย <laughs> ปกติไม้มันเป็นที่ยืนแล้วมันต้องยิงไม่ได้ไม่ใช่เหรอ โอเค โอเค ยิงตรงนี้ อ๋อ ตรงนี้เป็นหมุนๆ ผมต้องตั้งใจหน่อย โอ้ย โอ้โห เรียบร้อยกูแลดิสทีโอ้โหกูเพิ่งเกิด กูไม่น่ากระโดดเล่นเลย โอเค อ่ะฮะ โอเค แล้วก็ยิงขึ้นสู่นี่ไงล่ะ นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปดิ ใส่เข้าไปดิ โอเค ตรงนี้ต้องรอหมุนปุ๊บ โอ้โอ้ตามไป ต้องให้มันขึ้นมากกว่านี้แลดิสใจเย็นๆนะลูกพ่อ โอเค มา ยังไงฮะ ยิงขึ้นไป เอ้ยยิงขึ้นไป โอ้โอ้เกือบเกือบเกือบ โอเค รอหมุนหนึ่งสองสามวิวอุ้ยได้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 เอ้ย what the fuck man แม่งหมุน แม่งเลื่อนเร็วมากนะคุณผู้ชม แม่งเลื่อนเร็วมาก โอเค ยังไงฮะ ขอขึ้นไปก่อนเลยแล้วกัน ขอขึ้นไปก่อน ยังไงครับ โอเค เราเซียนเอาตรงนี้มันเร็ว ตรงนี้มันเร็ว เราต้องดู เราต้อง โอ้โห แล้วก็เอาลงไปข้างล่าง กูกำลังจะบอกว่าให้ลงไปข้างล่าง ไม่ใช่เดินขึ้นไปทีมข้างบน โอเค โอเค โอ้ยังไงครับผม ยังไงฮะ มาดิ ก็มา โอเค ตรงนี้เราเก็บ โอ้ยโอ้ย ลงข้างล่างตรงรู ไม่ใช่ตรงหนามทิ่มตูด อย่างนี้ก็ตูดแตกตายอะดิ โอ้โห กูตายมาหลายรอบแล้วนะ ไป ไป โอ้โอ้โอ้นี่แหละตรงนี้แหละ ขอปาป้าหน่อย ยิงตรงนี้เลย แล้วก็ลงรูโอ้โหโอ้เกือบโอ้โอเค ยิงผ่าน ยิงผ่าน เอ้ย ผมลืมเก็บดาวนี่หว่าท่านผู้ชม ช่างมันเถอะ นะฮะ ช่างมัน <laughs> โอเค ดึง โอ้โห ผ่านแล้ว here we go นะฮะ เรามาดูกันว่าด่านต่อไปเนี่ยจะยากสำหรับ F DROF มากแค่ไหน ผมว่ามันไม่ได้ยากมากมายสำหรับผมหรอกนะ โอเค ด่านต่อไปอ๋อฮะ มีกดปุ่ม แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องกด โอเคโอ้ย what the fuck? Oh, hello, my name is Daddy, my name is Hot and Tasty อ้าว กูอ่านไม่ทัน ช่างแม่งเหอะ นะฮะ อ่าฮะ I think there's something โอ้ อะไรสักอย่าง อ่านไม่ทัน ช่างมัน อ่าฮะ มันจะรอวิ่งเฮ้ย what the fuck โอ้ย โอ้ย โอ้โห เล่นไงวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกว่าลงไปมันพูดมากใหม่อะไม่เอานะ โอ้ดีมึงไม่พูดมาก โอเค ต้องให้ อันนี้ลงมาแล้วระเบิด โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องรอให้มันโดนลง What the fuck ผมต้องกะจังหวะโดนัทไอ้โง่โดนัทนี่ให้ดีๆซะแล้ว นะฮะ โอเค มาแล้วซ้าย โอ้โห แล้วผมต้องปล่อย โอ้ มันระเบิดเลย ผมนึกว่ามันจะมีcooldown แบบนิดนึงอ่ะ โอเค อ้าว มันระเบิด what the มันระเบิดโดนผมด้วยเหรอ ไอ้ระเบิดโง่นั่นน่ะ โอเค โอ้โห รัศมีโง่ๆขนาดนี้ยังโดนนี่เหรอ โอเค เอาใหม่แล้วกันอ่ะ อ่ะใช่กูโง่อันเนี้ยกูโง่เลยไม่ใช่โดนัทหรือระเบิดกูเองครับท่านผู้ชม นะฮะไป What the fuck คนเหี้ยอะไรจะโดนที่เดิมซ้ำๆขนาดนั้นวะ นอกจากคนโง่อย่างกูเนี่ยโอเคไปใหม่โอ้ไม่โดนแล้ว มันระเบิดทันทีใช่ไหมงั้นก็ลงตรงโอ้โหรัศมีระเบิดไกลอยู่โอเคปุ่มมันเปลี่ยนผมต้องไปฝั่งนี้นะครับเราก็ต้องรอประมาณนี้ โอเคโดน ขอโอ้ยเชี่ยเกือบแล้วเกือบแล้วโอเคท่านผู้ชม ผมว่าน่าจะไม่เกิน5ระเบิดเขาไอโดนัทส้นตีน ผมว่าไม่เกิน5ระเบิดโดนัทส้นตีนเนี่ยต้องตายแน่ๆแต่กูเนี่ยตายเกิด What the fuck คือเหี้ยอะไรเนี่ยคนที่แม่งต้องโดนที่เดิมซ้ำๆอ่ะแม่งแบบ โง่เจ็บแต่ไม่จำอ่ะเข้าใจปะ ไอเชี่ย คนอะไรวะเนี่ย โอเค ผม อ่ะฮะ โอเคโอ้ผมจะเพิ่งเหยียบตรงนี้แหละ โอเคโดนไปแล้วหนึ่ง แล้วผมต้องรอโดนัทมันวิ่งมาแล้วก็รอไอ้ตัวนี้กลับไปโอเคโดนแล้ว อ่าฮะผมเรียนรู้ What the fuck ทำไมกูโง่ได้ขนาดนี้ เวรจริงๆ ผมว่ารอบนี้ผมชนะชัวร์รอบนี้ผมชนะเพราะผมผิดพลาดมาเยอะไงผมผิดพลาดมาเยอะตรงนี้ลงเลยพอผิดพลาดมาเยอะคนเราผิดพลาดเยอะมันก็จะมีความก้าวหน้าในชีวิตและความรู้ไงต้องผิดพลาดมาก่อนใช่ปะล่ะโอเครอมันซิ่งนะฮะโอเคตรงนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องกระโดดข้ามไปก่อนเพราะว่าระเบิดจะมาฝั่งนั้นเราต้องกระโดดข้ามอีกรอบนึงเพราะว่านี่ไงล่ะ3 ดอก 4 ดอกเน้นๆผมจำไม่ได้แล้วกี่ดอกคือตอนนี้กูหัวร้อนจัดเลยอ่ะ กูหัวร้อนจัดแบบโคตรหัวร้อนอ่ะ <laughs> ไปตอนนี้จากแรดิตหน้าเอ้ย โอ้แฮมเบอร์เกอร์ฮัลโหล อ๋อฮะ เพราะว่าแฮมเบอร์เกอร์เนี้ยน่าจะต้องเป็นด่าน2แน่ๆเลย นะ โอเคเพราะว่ามันอยู่ดีๆมันมีตัวใหม่มาให้อ่ะผมว่าน่าจะเป็นด่าน2ใช่ไหม อ้าวมืดโอเคนี่ไงอ๋อเป็น world 2จริงด้วยนะครับผมโอ้โห อ่าฮะ โอเคนะครับผมท่านผู้ชมสำหรับเกมเจ้าตัว Dadish 2 ในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูจนจบด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ FDROF ด้วยนะครับผมรอชม part 2กันได้เลยนะฮะรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมรักนะ จุ๊บจุ๊บเอาไว้เจอกัน part 2นะฮะ Dadish 2